วันนี้จะคุยเรื่องอะไร คุยเรื่องนี้ สวยไหม ทุกคนนะวันนี้ผมเอาข้อมูลใหม่นี่หนึ่งในสิ่งที่จะพูดถึงก็คือนาฬิกาหรู Luxury Watch ที่มันเป็นการลงทุนที่ดีที่สุด อันที่หนึ่งเนี่ยนาฬิกาหรูแล้วมี 3 รุ่นนะครับ มี 3 รุ่น ที่ นาฬิกาหรูที่น่าเล่นนะครับ ตัวผมเองก็เล่นหลายเล่นหลายรุ่นเหมือนกัน แต่ผมจะเล่นเฉพาะรุ่นที่ ราคาขึ้นผมก็ตรวจสอบก่อนนะครับตัวดูก่อนว่าอันไหนมันเทรนด์มันขึ้น แล้วก็เป็นอะไรที่คนเขาสะสมกัน เป็นอะไรที่คนเขาเล่นกันไอ้ที่เขาไม่เล่นก็ไม่ต้องยุ่งมันนะครับ พวกไอ้นาฬิกาอะไรต่างๆ ที่แม้สวยแต่ก็ไม่ใส่แล้วไม่ work ก็ไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้รุ่นมันเหมือนกันนะ อันนี้ผมก็พอดีมีลูกศิษย์คนหนึ่งซึ่งเล่นนาฬิกาแล้วก็ให้คำปรึกษา ผมเล่นนาฬิกามาประมาณปีหนึ่งนะเขาตอนปีกว่าๆตอนเริ่มโควิดพอดีเลยเลิกก็ได้กำไรมาก็หลายล้านแล้วนะครับ ก็ลงทุนไปไม่ ก็มาใส่เล่นๆได้ด้วยใส่เล่นๆแล้วขายโน่นขายนี่ตอนนี้ก็ยังมีนาฬิกาอยู่แต่ว่ากำไรก็น่าจะเกือบ10 ล้านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแบบขึ้นเร็วมากเลย อย่างแรกรุ่นคือรุ่นที่ถ้าจะจดไปนะหนึ่ง Rolex Submarine นะครับ Rolex Submarine ก็ราคาขึ้นคนขึ้นคนเล่นกันเยอะ ข้อ 2 นะครับที่ alux.com แนะนำแล้วผมเล่นเองนะครับก็คือ Patek Nautilus นะครับ Patek Philippe Nautilus นะรุ่น Nautilus คือรุ่นนี้ที่มันเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสีทองสีเงินก็มีนะครับ ก็ อันนั้นคือรุ่นที่ราคาขึ้นนะครับ ข้อ 3 ก็คือ Audemars Piguet นะครับ Audemars Piguet เขาใช้คำนี้ AP นะครับ AP ถ้าเคยใครเห็นผมเคยใส่ก็จะเป็นรุ่นสีฟ้ารุ่นที่แบบ ทองทั้งอันมีอันหนึ่งที่ผมเคยใส่หรือว่าสายเป็นสีน้ำเงินนะครับ ผมชอบสีน้ำเงิน ก็เมื่อนั้นก็ luxury watches หรือว่านาฬิกาหรูเนี่ยก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ ลงทุนแล้วกำไรนะครับนั่นเป็นหนึ่งสิ่งที่ลงทุนแล้ว อย่างน้อยเนี่ยหลักการของการลงทุนคืออะไรรู้ไหมหลักการของการลงทุนคือ เป็นอะไรที่เป็น good store of value เป็นอะไรที่มีมูลค่าในตัวของมันเองอะธนบัตรไม่ใช่มีมูลค่าในตัวมันเองมันคือกระดาษที่มีหมึกพิมพ์อยู่ในนั้น มันไม่มีมูลค่าในตัวของมันเอง อย่างน้อยไปลงทุนในทองทองหรือเงินหรือแพลตินัมยังจะดีกว่านะครับ มันมีมูลค่าในตัวของมันเอง แล้วข้อต่อไป ทองเงินและ แพลตินัม ทองเงินและแพลตินัมอันนี้คืออะไรที่จับต้องได้เลย ทองนะครับ เงินและแพลตินัมจับต้องได้ อันนี้ก็เป็นค่อนข้าง conservative นิดหน่อยนะครับ แต่ยังไงก็ดีกว่าเงินสดอ่ะ ค่อนข้าง conservative นิดหน่อย ค่อนข้างจะแบบว่าอ่ะ ซื้อมาเก็บไว้อะไรแบบนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นเหมือนเรากระจายความเสี่ยง กระจายความเสี่ยงซื้อหลายๆอย่าง นะครับก็เป็นก็ยังมันไม่ได้ขึ้นเยอะนะผมก็ไม่รู้สึกว่ามันขึ้นเยอะแต่ว่าอย่างน้อยมันก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราแน่ใจได้ว่าแม่งไม่ลดอ่ะอย่างน้อยมันไม่ลดอ่ะโอเค อ่ะ ใครมีข้อมูลที่ ล่าสุดนะเรื่องทองผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรเยอะนะก็ แล้วแต่คุณหาข้อมูลกันเองนะผมก็พูด เรื่องนี้ผมไม่ได้ไปลงทุนในนี้เป็นเงินแบบทองแบบเป็นที่จับต้องได้ ถ้าใคร รู้ลึกกว่านั้นมีความรู้ลึกกว่านั้นอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับไม่ได้แนะนำให้ไปลงทุนในใดอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะนะครับนี่ให้ข้อมูลที่ อะไรอะผมเรียนรู้มาจาก elax.com ผมเองก็ ทำบางอย่างแต่ไม่ได้ทำทุกอย่างถ้าอยากรู้ไอ้เรื่องของกระเป๋าก็อยากอันนี้จะแถมให้กระเป๋าแบรนด์เนมก็ขึ้นราคาผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย จริงๆผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ากระเป๋าแบรนด์เนมก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ดีอย่างหนึ่ง อยากรู้ไหมว่ามัน มีสามกระเป๋าแบรนด์เนมก็เขาเรียกว่ามีHoly Trinity เหมือนเป็น <laughs> Holy Trinity ก็คือ เขาใช้อะไรเหมือนสามอย่าง ภาษา Holy Trinity ก็แบบ Holy แปลว่าศักดิ์สิทธิ์ แต่นี่พูดถึงในกระเป๋าแบรนด์เนมมีศักดิ์สิทธิ์สามอัน อยากรู้ไหมล่ะอ่ะกระเป๋าแบรนด์เนมเมื่อกี้บอกไปแล้วกระเป๋าแบรนด์เนม กระเป๋าแบรนด์เนมอันนี้ก็เซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะเพราะตัวเองไม่ได้ลงทุนในนี้แต่ว่าเพิ่งมารู้ว่ามันก็มีมูลค่าในตัวมันเองมันขึ้นได้ อ่ะเดี๋ยวมันจะเปิดภาพให้ดูแล้วกันว่าไอ้ Holy Trinity ของเขาอะ มันมีอะไรบ้างไปดูกันเอง ผมก็ไปเอาของเขามาเฉยๆเลยไม่ได้ขอลิขสิทธิ์เขามานะก็ไม่อยากไปผิดลิขสิทธิ์เขาอ่ะก็ ไปดูกันเองแล้วกันแฟนๆคุณถ้าใครเป็นแฟนสามอันนี้เขาเรียกว่า Holy Trinity ของกระเป๋าแบรนด์เนม ที่ Holy Trinity เขาศักดิ์สิทธิ์สามอันเนี้ยใครมีความรู้ผมไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยแต่เอามาแชร์เฉยๆครับ ราคาขึ้นเขาบอกว่าราคา250,000 เหรียญถึงครึ่งล้านเหรียญนะครับโอเคอันนี้ก็ไปดูกันเองแล้วกันเนาะ
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ